แต่ให้กับลุงพลโพทะเลบางปูเนี่ยมาเล่นกับลุงพลสนุกสนุกวันนี้โอ้โหวิวสวยมากลุงขายดีมากคนเต็มเลยข้างล่างข้างบนเต็มเลย ลงทุนหมดไปตั้งสิบล้านอ่ะลุงจับดิ แตะเอีย <laughs> แกะออกมาว่าเป็น
นี่บางจัง
<laughs> แกะออกมาว่าเป็นอะไร <laughs> ไม่เดี๋ยวจะเอาเงินไปให้ต่างหากอันนี้เฉพาะตัวเลข เงินไม่ได้อยู่ในซองนี้ <laughs> มันเขียนว่าอะไรให้ลุงแกะนี่ไงอันเนี้ย
แจกเงิน
เท่าไหร่ดูซิเท่าไหร่
แตะเอีย
เท่าไหร่ ร้อยเก้าสิบเก้าบาท <laughs> จริงๆมันมีพันหนึ่งร้อยเก้าเก้า <laughs> เลขอะไรคุณผู้ลุงดูซิว่าในเผื่อจะได้ไปแทงหวย <laughs> ลุงโชคดีได้ได้ ได้ร้อยเก้าสิบเก้าอ่ะอันนี้ ซินเจียอยู่อีซินนี้หัวใจ ขอให้ลุงรวยเป็นหมื่นล้านสุขภาพแข็งแรงปลอดภัย
เรียกกันสาธุ
<laughs> เล่นกันสนุกสนุก อ่ะเดี๋ยวจะให้ตากล้องจับมาตอนเช้าช่างแต่งหน้าจับก็ได้ร้อยเก้าเก้า แต่ตากล้องจับได้เก้าบาท <laughs> ลุงเก่งไหม <laughs> ทำไมไอ้ใส่ลำบากวะ จ้าสวัสดีจ้า เอาออกเลยไหม เดี๋ยวหนูจับได้ <laughs> อันนี้ออกไปเลยเดี๋ยวมึงก็จับได้อันนี้ เดี๋ยวค่อยใส่
ก็ยังดีตั้งสองร้อย
ฮะ <laughs> ตอนเช้ามันจับได้เก้าบาทแต่มันจะมีอันหนึ่งอ่ะพันพันหนึ่งร้อยเก้าเก้า
ดีกว่าเก้า
อันนี้ออกไปเลย เพราะว่าลุงจับได้ละเอง อ่ะมาลุ้นกันคุณผู้ชมว่าตากล้องจะจับได้เท่าไหร่อ่ะ <laughs> อ่ะหยิบสิลูก อันนี้เอาออกมาละ
อันนี้เลย จบ
ชิบหาย มึงไม่กูบอกมึงแล้วว่าต้องหยิบอันอ้วนๆหนาๆฮะ
ก็ ก็ดูแล้ววันอ้วน
ไม่มี <laughs> เอาหยิบมามาดูดิ <laughs> ให้หยิบอีกทีสงสาร
อ้วนหนามันเห็นได้ที่ไหนล่ะอยู่ข้างล่าง
มันไม่มี <laughs> อันนี้มัน เนี่ยมันจะมีสติ๊กเกอร์เงี้ยสอดอยู่ข้างใน
อันนี้ไม่มี
<laughs> อุตส่าห์ให้โอกาสอยากแตะเอียให้นะเนี่ย หยิบอันหนาๆสิ เฮ้ยอันนี้น่าจะมี เว้ย
ไม่ค่อยไม่ค่อย เอามาเขย่าเขย่า
เอามา เอาขยะใหม่นะ คือ
ไม่มีก็ไม่ต้องใส่แล้วมั้ง
อะมีมันอยู่ในนี้อ่ะ มันอยู่ในนี้ลูก แต่หนูจะจับไม่ได้ไง มันจะมีเก้าสิบเก้าบาทหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ากับร้อยเก้าสิบเก้าอ่ะ อธิษฐานเลยอธิษฐานอยากได้เอียให้ คุณผู้ชมดูสิวิวสวยมาก อ่ะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินเลย
ไม่ได้ไม่รู้พูดยังไงแล้ว
ไม่มี เอาใหม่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  ดวงมึงไม่มีเลย ดวงไม่มี ลุงพลจับปุ๊บได้เลยร้อยเก้าเก้า โอ้วิวสวยมากคุณผู้ชมเนี่ยดูพระอาทิตย์เตกกำลังจะตกดิน เนี่ยพระอาทิตย์ส่องมาพอดีเลย <laughs>
เดี๋ยวไม่ดี
ไม่มี มันต้องมีจับที่มันเป็นอันดูที่มันหนาๆสิ อันที่มันหนาๆมันจะมี
เนี่ยหนาเลย
เออ กูสาห์ให้โอกาสมึงแล้วเนี่ย น่าจะมีนะเนี่ย อุ้ย เฮ้ย มีจริง <laughs> ดวงมึงไม่มีได้เก้าสิบเก้าบาท พันหนึ่งร้อยเก้ามีอีกอันหนึ่งมึงไม่เอาอ่ะอ่ะซินเจียอยู่อีซินนี้หัวใจขอให้รวยรวยรวยมีความสุขความเจริญ จับอุตส่าห์ให้โอกาสนะกว่าจะได้เก้าสิบเก้าบาทมึง
ไม่ใช่ง่าย
<laughs> อ่ะ ให้โอกาสอีกทีหนึ่งเผื่อจะได้พันหนึ่งร้อยเก้าเก้า มาละอาหารมาละเดี๋ยวค่อยเล่น เดี๋ยวค่อยเล่นอันนี้มาแล้วค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาเนี่ยวิวสวยเทอเรสเทอเรส
อันนี้ไม่มีหมูสับ
ฮะ เทอเรส เนี่ยพระอาทิตย์ส่องมาตรงหัวพอดีเลย นี่อันนี้ยำถั่วพูค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา ยำถั่วพู อืม แซ่บอร่อยมากแซ่บมาก
ลุงครับ อ่ะไปแล้ว
มาเต้าละ
บอกลุงว่าของได้ใช้งานจะได้ดีใจ ราคาที่ลุงให้ไปได้ใช้งานแล้วครับ
เรา
ครับครับ
ยังเหลือนี่หน่อยหนึ่ง
ครับ
อืม มีหมูสับ อร่อยมากคุณผู้ชมยำถั่วพู เนี่ยลุงขายดีมากนี่เป็นเทอร์เลสนะมองไปเห็นเท่าไหร่เลย เนี่ยขายดีมาก มันนั่งกินได้เลยถ่ายบรรยากาศทะเลให้คุณผู้ชมดู
ย้อนแสง
ย้อนแสงเหรอ แล้วแม่ย้อนแสงแบบเนี้ย
ไม่ย้อน
อืมแซ่บ แซ่บมากเลยคุณผู้ชมยำมันเนี้ย อืม แซ่บ อืม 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 คุณผู้ชมอร่อยมากมาเลย โพทะเลบางปูเทศบาลบางปูเจ็ดสิบสี่ตรงข้ามเมืองบางบางโบราณบางปูสมุทรปราการ อืม แซ่บมาก อืม เนี่ยกินท่ามกลางทะเลเลย วิวสวยมาก เทอเลสเทอเลส อืม อืม ถ่ายลุงเหรอโอ้ยลุงเสิร์ฟเองเลยเด็กไม่พอใช่ไหม เด็กไม่พอคุณผู้ชมเนี่ย ตัวใหญ่เบิ่มเลย อืม
มาละลูกค้ามาอีกเพียบเลย
อืมเนี่ยเรือคนมาเต็มเลย ทำไม่ทันเด็กไม่พอเด็กเสิร์ฟไม่พอ ลุงทำไม่ทัน อืม อืม ลุงพลมาเสิร์ฟเองเลยคุณผู้ชม เนี่ยดูแต่ ข้าวผัดปูจานยักษ์เลยโอ้โห กล้องให้มาอาจารย์มาแม่ตักให้ลูก เนี่ย กล้องบอกว่าอยากกิน <laughs> อืม ข้าวผัดปู ขายดีมากทำไม่ทัน พนักงานไม่พอ เด็กขาดพนักงานไม่พอ อืม อืม เนี่ยคุณผู้ชมสวยมากเลย บรรยากาศดีมาก ลุงทำไม่ทัน ลุงทำไม่ทัน ลุงมาเสิร์ฟเองเลยเนี่ยคุณผู้ชม อร่อยที่สุดในโลก อืม ข้าวผัดปูก็อร่อย มันหนึบ อร่อยอร่อยมาก แซ่บ อืม อร่อยมาก อืม ลุงทำไม่ทันไม่มีเจ็ด อืมอร่อย นี่ปลากระพงฟูนะโพทะเลบางปู ตรงข้ามเมืองโบราณบางปูสมุทรปราการ เนี่ยคนมาเต็มเลยเนี่ยยิ่งเย็นคนยิ่งเยอะ ยิ่งเย็นยิ่งขายดี อืม อันนี้หมึกไข่นึ่งมะนาวคุณผู้ชม อืม อร่อยที่สุดในโลก อืม ก็ อร่อยมากแซ่บมาก อืม ปลากระพงฟูคุณผู้ชม โคทะเลบางปู อร่อยที่สุดในโลก อืม เนี่ยวิวสวยมากเลยเนี่ยคุณผู้ชมดูเลย ลุงพลสุดยอดเลยเนี่ยแป๊บเดียวปลูกต้นไม้ปลูกต้นมะพร้าวเลยเนี่ย เนรมิตเลย สุดยอดเนรมิตขึ้นมาเลย อืม อืม อร่อยมากอร่อยมาก เนี่ยดูแต่วิวคนมาวิ่ง ยิ่งทำ terrace ลุงก็ยิ่งขายดี เนี่ยยิ่งมี terrace ก็ยิ่งขายดี และอาหารอย่างเงี้ยหากินยากแล้วคุณผู้ชมเพราะว่า มันหาแม่ครัวทำยาก นี่ลุงมาอีกแล้ว <coughs> นี่ให้เขาตั้งตั้ง วันนี้ลุงลุยเองเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ ทำไม่ทัน อันนี้โป๊แตกอันนี้ปลาหมึกไข่นึ่งมะนาวอันนี้ ปลาหมึกผัดชูชี อืมอร่อย อร่อยมาก อร่อยมากอร่อยมาก โอ้ยเนี่ยดูสิปลาหมึกผัดฉู่ฉี่ปลาหมึกไข่คุณผู้ชมดูสิ อ๋ออร่อยมาก อืม พระอาทิตย์ตกดิน สวยมากอ่ะ อืม ข้าวผัดปู ของลุงพลอร่อยมากข้าวผัดปู อืม เนี่ยเดือดฝุดๆเลยคุณผู้ชมเนี่ย หมึกไข่นึ่งมะนาวดูเดือดเดือดฝุดๆเดือดฝุดๆเดือดฝุดๆเลย ขายดีมากเนี่ยเต็มทุกโต๊ะ เต็มทุกโต๊ะเต็มทุกโต๊ะ ลุงทนลุงพลยกเสิร์ฟเองเลย โอ้ยแซ่บ แซ่บมากเนี่ย คุณผู้ชมเนี่ยหมึกไข่นึ่งมะนาวแซ่บมาก โอ้ยอร่อย อร่อยมาก โอ้ยอร่อยอ่ะ อร่อยมากๆเลย เนี่ยพาครอบครัวมากินคุณผู้ชมแล้วก็พอ พอแดดร่มลมตกเนี่ยพระอาทิตย์กำลังจะตกดินก็พาครอบครัวลงไปชมทะเลเนี่ย กินข้าวเสร็จก็ลงไปชมทะเลเนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมดูหายไปได้ตะกล้องเนี่ย อืม อืม เนี่ยแดดร่มลมตกดูสิ เนี่ยพระอาทิตย์กำลังจะตกดินคุณผู้ชมดูสิว่า วิวบรรยากาศขนาดไหน อาหารหลักร้อยแต่วิวหลักร้อยล้าน วิวหลักร้อยล้านค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ เนี่ยอันนี้อร่อยมาก โอ้ย มันหวาน แล้วเรากินกับผักนี่นะคุณผู้ชมเนี่ย เนี่ย กินกับผักกาดขาวอ่ะผักกะหล่ำอ่ะมันอร่อยมาก เนี่ยมันอร่อยมากเลย อืม พาครอบครัวมาเลย พาครอบครัวมากินเลยคุณผู้ชม โอ้ยแซ่บ อันนี้อันนี้อันนี้ โป๊ะแตกคุณผู้ชมอันนี้โป๊ะแตก เนี่ยอันนี้โป๊ะแตกโป๊ะแตก โป๊ะแตกค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ โอ้ยแซ่บ ถูกใจคุณแม่แหละ อืมแซ่บทุกอย่าง ข้าวหน่อยไหมลูก โอ้ยข้าวผัดปูวันนี้อร่อยมากมันหนึบ ผัดมาแล้วมันหนึบมันอร่อยมากคุณผู้ชม อ๋อ แซ่บ อร่อยที่สุดในโลก โพทะเลบางปูโพทะเลบางปูตรงข้ามเมืองโบราณบางปูสมุทรปราการซอยเทศบาลบางปูเจ็ดสิบสี่ปากซอยมีโชว์รูมอิซูซุแล้วก็มีอ่ะเทคนิคบางปูสมุทรปราการเข้าซอยมาห้าร้อยไม่เจอทะเลเลย เนี่ยดูสิ แต่กล้องถ่ายไปเนี่ยเนี่ยคนคนมากินข้าวร้านลุงพลเขาลงไปชมวิวเนี่ยพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน โอ้ย บรรยากาศดี เนี่ยดูสิคุณผู้ชมดูสิ ยิ่งลุงพลทำเทอร์เลสแบบนี้ยิ่งขายดี เพราะมันได้บรรยากาศเนี่ยคุณผู้ชม ได้บรรยากาศ เนี่ยดูสิ อืม อันนี้ต้มยำโป๊แตกโป๊แตกคุณผู้ชม โอ้ย โอ้ยวิวสวยมากคุณผู้ชมดูเด็พระอาทิตย์ตกดินน่ะ ทะเลน้ำสวยมากเลย มาเย็นๆอย่างเงี้ยเหมือนอยู่ในสวรรค์เลย อืม คุณลุงเหมือนอยู่ในสวรรค์เลย วิวพระอาทิตย์ตกดินเนี่ย
ครับสวยงามมาก
ทำไมลุงเก่งแบบเนี้ย
วันวันนี้ไม่ค่อยแดงวันบางวันแดง
ลุงเก่งมากเลยเนี่ยเนรมิตทุกอย่างเนี่ยก็สวรรค์เลย เนี่ยลุงพลโพธิ์ทะเลสุดยอดนักสู้ ทุ่มเททุกอย่าง แกตั้งใจทำงานน่ะลุงอ่ะ ทำอะไรก็ต้องทำให้มันดีที่สุด ขายขายของก็ทำให้ดีที่สุดไม่เอาเปรียบผู้บริโภคเนี่ย อืม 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 เนี่ยคุณผู้ชมดูดิครอบครัวมากันกัน เนี่ยแต่เราก็ลงไปพระอาทิตย์ตกดินมันไม่ร้อนแล้วไงเราก็ลงไปถ่ายรูปเอาบรรยากาศ ลุงพลเก่งมาก แกตั้งใจทำงานลุงพล ทำอะไรก็ต้องทำให้ดีที่สุด เนี่ยแล้วลูกค้ากินแล้วก็มากินตาม อืม อืม อร่อยมากคุณผู้ชม อืม อร่อยมากเนี่ยวิวสวย ยังก็อยู่ในสวรรค์เลย คุณผู้ชมดูเอาก็แล้วกันเนี่ยพระอาทิตย์ตกดินเนี่ย เนี่ยเดินตรงนี้ลงไปเลยเจอทะเลเลย อืม มาให้ได้ โพทะเลบางปู เนี่ยดูกันเนี่ยสวยมาก วิวหลักร้อยล้านนะจ๊ะอาหารเนี่ยหลักร้อยแต่วิวหลักร้อยล้าน เนี่ยเป็น terrace ลงทุนลงทุนไปตั้งสิบล้านเนี่ยสร้าง terrace นี้ขึ้นมา แล้วเดี๋ยวพอ ประเมินเนี่ยก็จะเปิดไฟเนี่ย เนี่ยดูแต่บรรยากาศเนี่ยคนมา กินข้าวเสร็จจะลงไปสัมผัสทะเลเลย เนี่ยพาครอบครัวมาเลย อร่อยมาก <coughs> เนี่ยคุณผู้ชมดูเห็นไหม มีความสุขมากเลยนะพาครอบครัวมากินกินเสร็จก็ลงไปสัมผัสทะเล เนี่ยดูสิ อย่างกับอยู่ในสวรรค์เลยเนี่ย เป็นทะเลที่ใกล้ที่สุดในกรุงเทพ อร่อยมาก
น้ำใหม่เพียบ
ชาไทยไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้กดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอห่อหนึ่งห้าร้อยไม่ขายขายร้อยเดียวโปรตรุษจีนโปรตรุษจีนโปรตรุษจีนสนใจโทรมาเลยนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาเลยค่ะ แอท ลีน่า ดอท แก๊ง ไลน์มี แอท แอล อี อี เอ็น เอ ดอท จี เอ เอ็น จี ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ ส่วนอันนี้นะคะสลิมลิงเดมอนเบอร์รี่ชามะนาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้กดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทนะคะห้าร้อยไม่ขายขายแค่ร้อยเดียว ห้าร้อยไม่ขายขายแค่ร้อยเดียว สนใจนะคะโทรมาเลยค่ะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาเลยค่ะ แอท ลีน่า ดอท แก๊ง ไลน์มี แอท แอล อี อี เอ็น เอ ดอท จี เอ เอ็น จี ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ ไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่กล่องหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้ห้าร้อยไม่ขายขายร้อยเดียวนะคะโปรตรุษจีนโปรตรุษจีนโปรตรุษจีนค่ะสนใจโทรมาเลยนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาเลยค่ะ แอท ลีน่า ดอท แก๊ง ไลน์มี แอท แอล อี อี เอ็น เอ ดอท จี เอ เอ็น จี ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ ตอนนี้คุณแม่ทำกล่องรวยฉ่ำขึ้นมาขายนะคะเป็นโปรตรุษจีนนะคะมอบเป็นของขวัญให้กับคุณผู้ชมนะคะก็ทุกกล่องจะมีมีซองแต๊ะเอียนี่แหละค่ะมีนะคะมีทุกซองมีทุกกล่องมีทุกซองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งแล้วแต่ดวงใครดวงมันนะคะคุณผู้ชมสนใจก็ inbox มาก็ได้โทรมาก็ได้ไลน์มาก็ได้ แอท ลีน่า ดอท แก๊ง ไลน์มี แอท แอล อี อี เอ็น เอ ดอท จี เอ เอ็น จี ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะและโทรมาที่ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองนะคะ กล่องรวยฉ่ำห้าร้อยบาทค่ะนะคะห้าร้อยบาทมีเงินทุกกล่องมีเงินทุกซองนะคะสนใจสั่งมาได้เลยค่ะนะคะกล่องรวยฉ่ำโปรตรุษจีนนี่ค่ะนะคะโทรมาที่ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองเราพร้อมที่จะมอบเป็นของขวัญให้ท่านนะคะเงินแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งแล้วแต่ดวงใครดวงมันนะคะกล่องรวยฉ่ำห้าร้อยบาทเองค่ะ